ก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้ก็ มีแฟนๆหลายๆท่านนะครับ ไปเจอกล้วยไม้ตัวหนึ่งชื่อว่าเมมเทียนชัยก็คือตัวนี้ตัวที่มุมจอ หลายๆคนก็สอบถามเอ๊จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นกล้วยไม้อะไรสายพันธุ์ไหนนะมิสเตอร์ชลก็เรียกว่า มีความสงสัยอยู่ในใจลึกๆเหมือนกันก็สอบถามผู้รู้หลายๆคนนะ บางคนก็บอกว่าเป็นไม้ของเฮียเลี้ยงเรื่องไหนไม่รู้ <laughs> มิสเตอร์ชลพยายามสืบหาไม่เจอนะ บางคนก็บอกเฮ้ยเป็นไม้ของพี่วีระชัยเป็นคนทำไปทำมาเนี่ย ข้อมูลจริงๆเนี่ย ไม้ตัวนี้เนี่ย <laughs> ทำไมถึงต้องมิสเตอร์ชลอยากจะรู้จักเพราะมันสวย มองดูเนี่ยมันเป็น อะไรที่คล้ายๆกับพวกช้างวุฒิพันธ์นะ เพราะว่าลำต้นอะไรคล้ายคลึงในดอกนี่ออกไปทางแนวเหมือนช้างแน่นอนแหละครับมันเป็นลูกผสมช้างนะครับ ในท้องตลาดเนี่ยที่มิตรชนไปดูเนี่ยเขาเรียกกันว่า ช้างเมมเทียนชัยนะครับวันนี้มิตรชนไขข้อสงสัยนะครับแล้วก็ไปทำความรู้จักกันครับ ช้างเมมเทียนชัย
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคนรักกล้วยไม้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัย และบางคนอาจเคยได้ยินชื่อผ่านหูมาแล้ว นั่นก็คือ ช้างเมมเทียนชัย ฟังแค่ชื่อก็ดูอลังการแล้วใช่ไหมครับ ทั้งมีคำว่าช้าง ซึ่งเป็นกล้วยไม้พื้นถิ่นไทยที่เราคุ้นเคย และยังมีคำว่าเมมเทียนชัย ที่ฟังดูเหมือนชื่อคนสำคัญ แล้วมันคือกล้วยไม้ชนิดไหนกันแน่ บางคนเข้าใจว่าเป็นกล้วยไม้ช้างพันธุ์แท้ บางคนคิดว่าเป็นลูกผสมใหม่ หรือบางคนอาจไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ วันนี้ผมจะพาไปสืบค้น พร้อมเล่าเรื่องราวตั้งแต่จุดกำเนิดของชื่อเมมเทียนชัย จนถึงการที่วงการกล้วยไม้ไทย เรียกกันว่าช้างเมมเทียนชัยกันครับ ก่อนอื่นต้องเล่าย้อนกลับไปที่ชื่อเมมเทียนชัยครับ จริงๆ แล้วเมมเทียนชัยไม่ได้เริ่มจากกล้วยไม้ช้าง แต่เริ่มจากแวนด้าลูกผสมชนิดหนึ่ง ชื่อเต็มคือแวนด้าเมโมเรียเทียนชัย ถูกจดทะเบียนอย่างเป็นทางการกับ RHS หรือ Royal Horticultural Society เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1998 โดยผู้ผสมคือคุณทีชยานุกุลกิจ ซึ่งเป็นนักผสมพันธุ์ชาวไทย คำว่าเมมหรือ Memoria ในชื่อนี้มีความหมายว่าเพื่อรำลึกถึง ซึ่งปกติใช้ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่บุคคลผู้ล่วงลับ ดังนั้นเมมเทียนชัยก็คือการตั้งชื่อเพื่อรำลึกถึงบุคคลชื่อเทียนชัยนั่นเองครับ สำหรับสายเลือดของแวนด้าเมมเทียนชัย ก็มาจากการผสมระหว่างแวนด้าฟุกฮาเวสมูนคูณกับแวนด้าเคนนี่โกทำให้ได้ลูกผสมที่มีสีเหลืองทองสดใส ดอกใหญ่ มีกลิ่นหอม และออกดอกเก่งมาก แล้วมันดังเพราะอะไร เพราะแวนด้าเมมเทียนชัย นั้นกลายเป็นหนึ่งในไม้กลุ่มสีเหลืองที่หอมและบานทน ทำให้ถูกนำไปใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ผสมต่อจำนวนมาก นักสะสมหลายคนหลงรัก เพราะดอกมีเสน่ห์ สีสด และยังมีกลิ่นหอมติดไม้ติดมือ เรียกได้ว่าเลี้ยงแล้วไม่ผิดหวัง ในแวดวงต่างประเทศก็รู้จักกันดี และมักเอาไป cross กับแวนด้าชนิดอื่น ๆ เพื่อสร้างลูกผสมใหม่อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นชื่อเมมเทียนชัยจึงค่อนข้างโด่งดังในกลุ่มคนเลี้ยงแวนด้า ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญครับ แล้วช้างเมมเทียนชัยล่ะ มันคืออะไร ในวงการกล้วยไม้ไทย เวลาได้ยินคำนี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้หมายถึงไม้ที่ RSH จดทะเบียนไว้ตรงๆ แต่หมายถึงลูกผสมระหว่างช้าง หรือ Rhynchostylis gigantea คูณกับแวนด้าเมโมเรียเทียนชัย ซึ่งทางวิชาการจัดอยู่ใน nothogenus ชื่อว่า Acovandastylis หรือก็คือการผสมระหว่างแวนด้ากับไรโคสไตลิส ดังนั้น เวลาพ่อค้าแม่ขายหรือคนเล่นกล้วยไม้เรียกช้างเมมเทียนชัย ก็จะหมายถึงลูกผสมกลุ่มนี้ครับ ที่น่าสนใจคือ ลูกผสมลักษณะนี้มักได้ข้อดีทั้งสองฝั่ง เช่น ได้กลิ่นหอมและความบานทนจากช้าง ได้สีสดและความงามของดอกจากแวนด้าเมมเทียนชัย กลายเป็นไม้ที่ทั้งสวย หอม และออกดอกเก่ง จึงถูกตั้งชื่อเล่นแบบไทยๆว่า ช้างเมมเทียนชัย ผมขอเล่าเสริมด้วยเกร็ดเล็กน้อยนะครับ กล้วยไม้ในกลุ่มช้างของไทย ถือเป็นสมบัติประจำถิ่น ออกดอกช่วงปีใหม่ มีกลิ่นหอมหวาน และบานทน 2-3 สัปดาห์
ก่อนจบคลิปนี้ ผมขอเสริมเกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการตั้งชื่อกล้วยไม้ โดยเฉพาะกับช้างเมมเทียนชัยนะครับ จริงๆ แล้วในวงการกล้วยไม้สากล มีกฎการตั้งชื่อที่ค่อนข้างเป็นระบบครับ กล้วยไม้ลูกผสมที่จดทะเบียนกับ RHS Royal Horticultural Society จะต้องมีชื่อเฉพาะไม่ซ้ำกับที่เคยตั้งมาก่อน และชื่อที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า Memorial หรือย่อว่า Mem ก็มักใช้เพื่อรำลึกถึงบุคคลผู้ล่วงลับ เช่น กรณีของ Vanda Memorial เทียนชัย ที่ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่คุณเทียนชัย แต่ในประเทศไทย วงการคนเลี้ยงกล้วยไม้ ก็มักจะเรียกไม้ลูกผสมตามลักษณะพิเศษ หรือพ่อแม่พันธุ์ เช่นการเรียกไม้ลูกผสมของช้าง คูณ เวนด้าเมมโมเรียลเทียนชัยว่า ช้างเมมเทียนชัย ถึงแม้จะไม่ใช่ชื่อที่ถูกจดทะเบียนเป็นทางการ แต่ก็เป็นชื่อเล่นที่เข้าใจตรงกันในหมู่นักเลี้ยงกล้วยไม้ไทยครับ ดังนั้นเวลาเราได้ยินชื่อกล้วยไม้ ควรแยกให้ออกว่า ชื่อจดทะเบียนสากลกับชื่อเรียกเล่นในท้องถิ่นอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ทั้งสองแบบก็มีเสน่ห์ในตัวเอง เพราะสะท้อนทั้งความเป็นทางการ และความผูกพันในวัฒนธรรมของผู้เลี้ยงกล้วยไม้ครับ สรุปก็คือ ชื่อช้างเมมเทียนชัย ไม่ใช่ชื่อสากลที่จดกับ RHS แต่เป็นชื่อที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานความรู้ทางวิชาการ กับความนิยมในหมู่คนไทย เลยกลายเป็นชื่อที่ทั้งติดหู และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของช้างเมมเทียนชัยครับ จากกล้วยไม้แวนด้าที่ถูกตั้งชื่อเพื่อรำลึกถึงบุคคลสำคัญของไทย กลายเป็นชื่อที่ถูกนำมาต่อยอดกับกล้วยไม้ช้างพื้นถิ่น จนกลายเป็นลูกผสมที่ทั้งสวย ทั้งหอม และเป็นที่นิยมในวงการกล้วยไม้ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นว่า ช้างเมมเทียนชัยคืออะไร มีที่มาอย่างไร และทำไมถึงน่าสนใจในวงการกล้วยไม้ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับกล้วยไม้ในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
นี่ครับถ้าใครติดตามดูช่องมิตรชลอย่างต่อเนื่องนะจะเห็นว่า กล้วยไม้เนี่ยฮะดูครับใบนี่แข็งปังแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเนี่ยสมบูรณ์สุดๆนะใบเนี่ยโอ้โห สมบูรณ์มากๆนะเนี่ยดูครับ ก็ มิตรชลก็อยากจะบอกว่าเทคนิคดีๆนะครับที่มิตรชลบอกว่าใช้บาร์กเนี่ยบาร์กไทยนะฮะที่มิตรชลทดลองปลูกเลี้ยงนะฮะบาร์กไทยเนี่ยเขาชอบมากแล้วก็งามจริงๆบวกกับอาหารกล้วยไม้แล้วก็ดีรูทของมิตรชลนะสัปดาห์ละ1ครั้งต้นนี้ครับ ถ้าดูจากคลิปที่เปรียบเทียบนะฮะวันที่มาใหม่ๆเนี่ยใบล่างเนี่ยสภาพแย่มากฮะเสื่อมโทรมแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ หลังจากที่มาให้อาหารกล้วยไม้แล้วก็ ดีรูทสม่ำเสมอนะครับปรากฏว่าดูครับใบใหม่ที่แตกออกมาแข็งปังแล้วก็งามมากๆนะครับถือว่าได้ผลมากๆนะฮะ มีของดีก็มาประชาสัมพันธ์กัน